โอเคครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกับพี่หนิงกันสองคนนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นมินิเกมที่สนุกมากเลยนั่นก็คือสามสิบวิธีการตายนะครับเราจะมาดูกันว่าสามสิบวิธีการตายนี้เราจะหาวิธีไหนได้บ้างนะครับผมนะโอเคไปดูกันเลยเอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมฟรีเฟรมเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่หนิงนะครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมเว้ยทุกคนเอ่อทุกคนไม่คาดคิดว่าเราจะเล่นได้นะครับซึ่งก็คือการทำยังไงก็ให้ตายนะครับทุกคนดูว่าทำยังไงให้ตายก็คือสามสิบวิธีการตายของเรานั่นไงนะครับทุกคนมันจะเป็นด่านด่านด่านให้เราสามารถผ่านไปได้นะครับจะเป็นแบบด่านหนึ่งหาวิธีตายแบบนี้ด่านสองหาวิธีตายแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากดตรงกลางไปแล้วกันอันนี้คือเลเวลหนึ่งนะครับผมนะก็คือหาวิธีการตายในเลเวลหนึ่งนะครับผมนะโอเคเรากดไปในกล่องนี้มันจะมีแบบของให้เราอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถทำแบบนี้ได้ นี่จึ๊บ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  เดแล้วเราก็โดดเว้ยโดดจนกว่าเลือดเราจะหมดอ่ะเข้าใจปะ
โอเค
โอเคมาโดดไปขึ้นไปเลยโดดโดดโดดเราจะโดดฆ่าตัวตายเราจะแบบไม่อยากอยู่ในโลกนี้แล้วโดดเร็วเร็วเด้งโดดเร็วใครตายก่อนชนะ
ไม่เลื่อนรถอ่ะ
ก็โดดสูงๆสิโดดขึ้นอ่ะโดดขึ้น ทุกคนมันเลือดไม่ลดอ่ะหนิงมันเลือดไม่ลดโอ้โหโอเคแล้วเราจะให้พี่หนิงดูแล้วกันนะครับทุกคนนะเพราะว่าพี่หนิงเขาไม่มีความสามารถในการฆ่าตัวตายเว้ยเราเราโหดไงเราเคยฆ่าตัวตายบ่อยหยอกหยอกหยอกโอเคบ้านเราจะทำให้เราตายให้ได้
<laughs> ไป
อืมโอเคจะตายแล้ว เนี่ยถ้าเราตายปุ๊บเราจะสู่ด่านถัดไปนะครับอย่างเช่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราตายแล้วเรากดเกิดใหม่ปุ๊บเนี่ยด่านสี่เอาเดี๋ยวกูมาด่านสี่เลยเหรอ
อ้าว <laughs>
ปกติมันต้องด่านสองไม่ใช่เหรอ
ขึ้นเลเวลเร็วมาก
เออ
นี่ไงเดินสามอยู่นี่
โอเคนะเดี๋ยวเราจัดด่านสี่เลยแล้วกันด่านสี่เขาจะให้ยาอะไรเรามาไม่รู้เว้ยก็คือยาไม่เป็นยามองกลางคืนเหรอเดี๋ยวลองดูดิ คืออะไรอ่ะเอาแค่เอาเลขสี่กับหัวมันน่าจะเป็นยาที่แบบเอาไว้กลับไปด้านด้านล่างปะ <laughs> พี่เอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วโอเค
เอออุ้ย
อืม เนี่ยเนี่ยมันก็จะตกลงมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับทุกคนก็คือเห็นปะมันก็เหมือนแบบ
อ๋อ
ไอยาแบบเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงอ่ะแบบโน้มถ่วงขึ้นข้างบนข้างล่างนะเออโอเคเห็นปะจึ๊บ
อ๋อ เห็นละ เห็นละ เห็นละ
นี่แบบนี้เห็นไหมเออ
เอ้ ย
สรุปมึงจะเอายังไงกูเนี่ยสรุปมึงจะค้างหรือยังไง
อะ <laughs>
เฮ้ยกดตีแล้วนะน่าจะเป็นเพราะบั๊กทุกคนนะเออก็อาจจะเสียเวลาหน่อยขออภัยทุกคนด้วย
นี่แล้วก็ตกไปข้างล่าง
โอเคเราจะไปอย่างรวด่เร็วโอเคทุกคนก็มันเป็นแบบสำหรับการเล่นคนเดียวนะครับเราก็เลยให้พี่หนิงมานั่งดูแล้วกัน
นี
<laughs> เพราะว่าถ้าเขา game mode สามแบบด่านมันจะบั๊กจะอะไรแบบเนี้ยสมมติเออตอนแรกเราควรไปอยู่ด่านสองเว้ยอยู่ดีมันมาโผล่ด่านสี่นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการตัวเองในการด่านสี่ อืมตายโอเค stage ที่ห้าให้เราทำอะไรนะครับก็คือการต่อวงจรธนูนะก็คือแบบโอ้พี่แบบเป็นเซียนต่อวงจรอยู่แล้วชิวๆสำหรับพี่อ่ะดูนะเราจะวางตัวนี้ไปหนึ่งทีแล้วก็สองทีนะครับผมเพื่อให้วงจรมันหมุนเวียนนะเออให้มันหมุนเวียนอ่ะใช่ให้มันหมุนวงจรมันจะหมุนเว้ย
สีดำใช่ไหม อ๋อ
เนี่ยได้ละโอเคได้ละโอเคมันจะได้แบบนี้มานะครับทุกคนแล้วก็สามารถใส่ไปตรงนี้ไปได้เลยแบบนี้แล้วเราก็เอาตรงนี้ต่อมาฝั่งนี้แล้วก็ใส่ลูกธนูเข้าไปปุ๊บโอเคเห็นปะนี่นี่เอายิงตัวเอง
<laughs>
เป็นไงนี่คือวิธีการตายแบบคนฉลาดนะทุกคนนะใช้โดยการใช้ ธนูยิงตัวเองตาย
ว้าวเลเวลหกแล้ว
โอเคด่านถัดมาก็คือด่านที่หกใช่ป่ะด่านที่หกให้เราทำอะไรอะทำอะไรอะเอออ๋อหิน
มีลูกไฟ
Nether กันเด้อชิวครับทุกคน นี่ไง นี่ไงเผาตัวเอง
เอาพอแค่เนี้ย
<laughs> เผาตัวเองตายโอ้อะไรครับโอ้โหเด็กกระโปรงเขาก็รู้เพิ่งหัดเล่นเมื่อวานเขาก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวโดสบายสบายชิวๆเป็นไงโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด่านที่เจ็ดเป็นไงวะ
<laughs> ว้าว มีต้นไม้ด้วย
มีต้นไม้ว่ะทุกคนทำไงวะ เออตัดขวานโอ้ตัดต้นไม้กันเด้อชิวๆครับทุกคนตัดต้นไม้เหมือนเดิมแล้วก็ต้องต่อขึ้นไป
ตัดต้นไม้เหรอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตุ้ม
เฮ้ยเราผ่านแล้ว
<laughs>
เอ้า
ตุ้มเลย
อยู่ดีเป็นระเบิดอยู่ข้างล่างงง
จุดชนวนโดยการตัดไม้หรือเปล่า
โอเคจะลองทำทั่งนะครับผมนะทั่งก็คือคุณสมบัติของมันก็คือการวางข้างบนแล้วมันจะตกลงพื้นใช่ไหมแล้วก็เจ็บ นี
โอ่้
เจ็บเจ็บเจ็บไหมล่ะนี่แหละไอ้พวกโรคจิตทำร้ายตัวเอง
แรงมาก <laughs>
<laughs> รู้ไปต่างจากเออเออสุดยอด
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
สุดยอดชอบจังเลยเจ็บดีอืมอืม อืม
เออ
เออโอเค
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ถ้ามันตายง่ายขนาดนี้พี่รู้สึกว่ามันจะแบบ เออมันจะเร็วมากเลยทุกคนเฮ้ยมีเตียงเหรอเตียงทำอะไรได้อ๋อตรงนี้คืออะไรอ่ะคือ day เหรอแล้วก็ตรงเนี้ยคือ night นะครับทุกคนก็คือตอนนู้นไปตอนกลางวันหรือแล้วก็ตรงนี้ไปตอนกลางคืนนะก็คือเราสามารถปรับกลางวันกลางคืนได้แต่เราอ่าตอนนี้เรามีสถานะกระโดดสูงใช่ป่ะซึ่งเราจะโดดจากที่สูงไม่เจ็บนะโอเคเราลองปรับเป็นตอนกลางคืนดิเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นนอนแล้วได้อะไรอ่ะเรานอนดูนะเอ้า
อุ้ย
จำอ๋อ
อ๋อ
ให้นอนแล้วแบบมันจะโผล่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วเขาบอกให้จำจำไปว่ากระโดดโดดเลยเย่
กระโดดฆ่าตัวตาย
เราจะตกโลกตายไงเล่าเป็นไงล่ะนี่แหละฉลาดวะล่ะเก้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
<laughs>
อ๋อนึกว่ามันจะไม่ตายเลยโอเค
เออ
โอ้เข้าสู่ stage ที่สิบด่านที่สิบงั้นเลย ด่านที่สิบก็แถมอะไรไปให้เราเอ่ยดูซิ
มีกล่องด้วย
เออเอ้ยมันจุดไม่ได้อ๋อต้องไปฆ่าตัวตายในนรกเหรอ
ใช่แล้ว
โอเค สรรหาจริงๆเลยพวก <laughs> แม่ให้ไปฆ่าตัวตายในนรกกันเลยได้เลยเรื่องนี้พี่ถนัดวางให้มันจบไปเลยสุดๆไปเลยโอเคแล้วก็ตรงนี้อ่าเรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็สามารถไปตายในนรกได้นะครับอย่างเช่นโดดลาวาโดดอะไรโดนซอมบี้บูฆ่าโอ้มีเยอะแยะในการแบบตายเนี่ยเราน่าจะต้องโดดลาวาว่ะโอ้โหดูดิซอมบี้บูมันไม่เบียมันกลัวเรา
เอ้ยกระโดด กระโดดไปในนั้นดิทะเลลาวาเลย
แน่ๆเออทะเลลาวา
เออนั่นแหละ
โอเค แม่ช่างคิดจริงๆเลยโรคจิตไม่ไม่ต่างจากพี่
นี่ โอ้
สรุป <laughs> มันเด้งขึ้นมาเวลามันก็ตายโอเคเข้าสู่ด่านที่สิบเอ็ดนะครับผมก็คือ
<laughs>
เขาน่าจะให้เราไปโลกมังกรใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็เราสามารถอย่างนี้ได้ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้นี่
ใช่ ไปให้
มันจะสามารถทำดวงตา Ender ได้นะครับผมนะดูไว้เห็นไหมเออดูวิธีครับไว้เออเป็นไงเออโด
โอเค ชึบชึบชึบให้แองเลอร์แมนตีตาย
โอเคใส่ใส่ไป เออน่าจะได้ Enderman พวกอะไรตีตายได้ๆเลยพี่ว่าโอ้โห
ไป โอ้
เอาแล้วกูไม่ได้เอาที่มาชิบหายละโอ้โหทุกคน
Oh my god
ชิบหายแล้วโอ้โหเราต้องขุดออกไปเดี๋ยวพี่ขอขุดแป๊บ โอ้ไอ้นี่ก็กวนเหลือเกินมังกรเนี่ยบิงโฉบไปได้กูขุดมาเกือบชั่วโมงนึงมึงรู้ไหมโอ้โหโอเคไปเดี๋ยวเราขุดอันสุดท้ายแล้วทุกคนเราจะได้ตายอย่างที่สมใจไว้กว่าจะมาถึงตรงนี้โอ้โหมันช่างยากลำบากเหลือเกินโอเคจัดไปยาวๆเร็วๆเร็วๆโอ้โห
โอ้ยน่าสงสาร
โอ้มังกรมันชนนะทุกคนดูดิโอ้โหอืมกุดกิดดูมังกรมันแบบบินชนแบบขัดขวางเราไม่ให้แบบเฮ้ยมึงต้องตายด้วยนะมือกูอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราตกด้วยตัวเอง
<laughs> เออตาย
แย่ โอเค เดี๋ยวโอเคเข้าสู่ stage ที่สิบสองเดี๋ยวเราจะเอาของในกล่องไว้ในตัวเราให้หมดเลยแล้วกันทุกคนได้ธนูมางั้นหรือก็ตอนนี้ถ้าได้ธนูมาแล้วก็คิดได้แค่ว่าเราสามารถยิงแบบนี้ได้ มันต้องยิงขึ้นฟ้าเท่านั้นนะทุกคนนะถ้าเรายิงแบบตกอย่างเงี้ยมันยิงตัวเองไม่ได้ไงเราต้องยิงขึ้นฟ้าแล้วต้องยิงค่อยๆด้วยกดแบบแป๊บเดียวแล้วก็
ตายแล้ว
อื
เออเรียบร้อย
มโอเค ก็สู่ด่านที่สิบสามอันนี้คืออะไรอ่ะอะไรหิวเร็วอ่ะอ๋อจะแบบ
ยา ยาแห่งความหิวโหย
โอ้ใจเราหิวจนตายงั้นหรือ
ใช่แล้ว
โอเคน่าจะนานนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่รอให้มันหิวตายก่อนแล้วกันทุกคน ไม่นะ นี่เรากำลังจะหิวตายผมยังไม่อยากตายอะคนดูท่านผู้ชมผมยังไม่อยากตายผมควรทำไงดี ผมยังไม่อยากตาย
<laughs>
ผมจะตายแล้วผมเหลือเลือดครึ่งหลอดไป
แอะ
แอบหิวตายโอ้โหตายแบบอนาถที่สุดในโลก
<laughs> ยื้อจนตาย
โอเคเรามาอยู่โซนที่สิบสี่แล้วโอ้โหครึ่งจะครึ่งนึงแล้วปลายเนื้อโผล่จนตายชิวๆเนี่ย
อ๋อ Ender Pearl ติด
อืม เนี่ยดูดิเนี่ยตายเร็วมากบอกได้เลย
นี่ตาย
ตกพื้นอย่างรุนแรงตายโอ้โหด้านเมื่อกี้บอกได้เลยว่า ชิวๆนี่อะไรอ่ะ
Potion ขวดน้ำ
ขวดน้ำเหรอโอ้ดูดิดูดิติดพิษเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเราก็ต้องแบบกินสุ่มใช่ป่ะกินสุ่มหาแบบ
ใช่ น่าจะสุ่ม
โอ้สุ่มหาแบบไอของร้ายที่อยู่ในตัวให้ทุกคนดูดิ
สุ่มยาพิษ
สถานะช้อนก็มาโอ้โหมันเป็นแบบยาพิษก็น่าจะมีโอ้โหทุกอย่างโอเคกินซะให้หมดเราก็แค่หาแบบเจ็บปวดทันทีนั่นไงโดนเวทมนต์ตายเอ้าเออเฮ้ยตรงนี้มีแปลกๆว่ะทุกคนมันมีแบบขึ้นมาตรงนี้ด้วยนี่อะไรอ่ะทรายก็ดื้อ
เออ เออ ตาย
เฮ้อ
อ๋อ
ตายทรายก็เดือ เออตรงนี้เราตายบ่อยบอกได้เลยนะนี่ไงทรายบีบอัดตาย
โดนทรายอัดตาย
โอ้อะไรจะแบบชิวๆขนาดนี้อันนี้พี่บอกได้เลยนะว่าพี่ตายอันเนี้ยบ่อยมากเพราะว่าบางทีพี่ไปเล่นที่ทะเลทรายแล้วแบบเออทรายชอบถล่มแบบมาอัดเราแล้วเราตายอย่างเงี้ยเออเมื่อก่อนอ่ะตอนที่แบบเป็นเด็กกระโปรงเล่น
<laughs> หายใจไม่ออก ใช่
<laughs> เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยว หาเบาะแสก่อน
อันนี้เหรอ
เบาะแสคืออะไรอ่ะ ด่านที่สิบเจ็ด
What to do
คืออะไรอ่ะ
ต้องทำอะไรสักอย่าง
เฮ้ย อะไรอ่ะลองเราพิมพ์
กดอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ง่ายจัง
ดีนะก็คืออันตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบวิธีต่างเราไว้ก็คือเหมือนเฉลยอะอะไรเงี้ยเออ่
ใช
พี่ก็คิดว่ามันเป็นเฉลยแล้วแบบกดยิงแล้วตายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่โอ้โหคำสั่ง
เป็นคำสั่ง ใช่
โอโด
วันนี้คืออะไรอ่ะไปปรุง
ต่อไปน่าจะเป็นทำยาเจ็บปวดทันทีแน่ๆเลยพี่ว่า
ปรุงยาปรุงยาตาย
เออปรุงยาใช่ โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้โหทำไงดีวะเราอืมยิ่งยิ่งปรุงยาไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวขอสูตรเอ่อเปิดสูตรปรุงยาก่อนได้ไหมทุกคนโอเคทุกคนหลังจากที่พี่ปรุงยามาเกือบนับร้อยปีนะครับพี่ก็ได้บรรลุนะครับถึงพระธรรมนะครับก็คือการที่เราจะปรุงยานั้นเราต้องปรุงยาให้ได้เป็นยาเจ็บปวดทันทีก็คือมันจะทำให้เราฆ่าตัวตายได้ใช่ไหมเหนียงเออ่
ไม่รู้แฮะ ใช
อันแรกก็คือเราเอาหู Nether เข้าไปก่อนเลยละกันเราจะเรียงเลยนะต่อต่อไปแตงโมต่อไปเป็นตาแมงมุมแล้วก็ไอหินเรืองแสงแล้วก็ดินปืนนะครับซึ่งมันน่าจะเรียงในนี้อยู่แล้วซึ่งความโง่ของเราก็คือการที่เราดึงมาหมดเลยโดยที่ไม่ดูอะไรเลยนะครับทุกคนเออนั่นแหละนะเออทุกคนอย่าทำตามนะครับน่าโง่แบบนี้
<laughs>
<laughs> โอเคส่วนถัดมาก็เป็นแตงโมนะครับผมน่าจะได้เป็นยาฟื้นฟูนะครับเนาะเพราะว่าพี่ได้ลองทำอันนี้จากอันนี้ดูละน่าจะเป็นยาฟื้นฟูนะครับเพราะว่าอันอื่นพี่ทำเป็นยาอ่อนแอหมดเลยเห็นปะทุกคน โอเคเราก็ได้มาแล้วเว้ยทุกคน <laughs> แม่เจ็บปวดสองนะครับผมนะซึ่งเมื่อกี้ฝนมันได้ตกนะครับก็กลัวน้องๆจะรำคาญกันพี่ก็เลยได้เกมหมดแล้วก็เอาเตียงมานอนนะทุกคนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองตายอีกทีไปไป
ใช่
เอ้ยโอ้
โอ้
โห
โหแรงมาก
แรงจังว่าแค่หมดไปหกหลอดโอเคสองสองอันน่าจะตายโอเค
เรียบร้อย
กูละปวดประสาทกระดานเมื่อกี้มากมันใช้เวลาแบบสุดยอดแห่งความนานบอกได้เลยนะเออโอเคถัดไปก็คือสถานที่สิบเก้านะครับเขาว่าเราทำอะไรเอ่ย
<laughs>
อะไรอ่ะเฮ้ย
อ่ะอุ้ย
อ๋อมันจะมีแบบที่ที่ระเบิดในนี้เออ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 
เออ
โอเคขอบคุณครับ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เค โอ้ข้ามด่านไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โห
เร็วซะแบบเรากลัว
โอ้โห
โอเคส่วนถัดไปก็คืออ๋อเอาหมูกันเหรอเอาหมูขี่หมู
ขี่หมู
โอเคโอเคได้ละได้ละ
อ๋อ
ไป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 เออ
ไปเร็วไปเร็ว
เราจะขี่หมูค่อยผ่านด่านตรงนี้เอา ทางตัน ไม่นะน้องโบ อ๋อ อ๋อล้ำลึกจริงๆ เดี๋ยวโบ ไปสิลูกพ่ออ๋อเดี๋ยวเดินเดินทางที่โอเค
ใช่แล้ว
อ๋อก็คือด่านนี้พยายามเขาจะบังคับให้เราขี่หมูเท่านั้นนะไม่งั้นจะเราจะผ่านไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นกระจกแค่ชั้นเดียวซึ่งเราไม่สามารถจะคานได้นะเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผมนะก็คือตร่งนี้เราแค่ขี่หมูแล้วฆ่าตัวตายไปพร้อมหมูเท่านั้นเอง
ใช <laughs>
อ่า หมูกูก็ตายด้วยนะฮะ
น้องบอกผมผิดอะไร
โอเคสถานที่ยี่สิบสองซะแล้วทุกคนซึ่งมีลาวาอยู่ข้างบนนะครับผม
ลาวาจัมส์
ตรงนี้ออกลงมาแค่นั้นเอง
อ้าวไม่ลงด้วยอ้าว
มันจะไปยากอะไรฮะโอ้โหก็แค่การว่ายขึ้นลาวาขึ้นไปข้างบนมันจะยากอะไรชิวๆครับผมสำหรับเราที่ตายลาวามันนับหมื่นครั้งโอเคด่านที่ยี่สิบสามนะครับผมก็คือการที่เราเออมันจะมีอะไรขึ้นมา
อ้าว <laughs> อ้อ
เฮ้ย
เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
เค โอ้โห
มาแบบ
โอ้ดุ้งเลยเมื่อกี้
มาแบบดุ้งมากอะ
โอ้โห นี่อะไรอ่ะน่าจะเป็นด่านกระบองเพชรใช่ป่ะแล้วต้องติดกระบองเพชรตายใช่ไหม
ติด ติดกระบองเพชรตาย
อ๋อโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้รู้สึกแบบบิลเลี้ยวแรงโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะโอ้ยรุดเสารุดเสาโอ้รุดเสารุดเสาโอ้โหเสากระบองเพชร
<laughs>
เออ
เอือ
โดนหนำ
เรียบร้อย
โดนหนำทิ่มตำจนตายโอ้โหตายได้อนาถมาก
<laughs>
เอา
ฮะ
น่าจะเป็นการเหยียบปุ่มอ่ะทุกคน
ใช่ ออกจากปุ่มแล้วตายหรือเปล่า
เออ เค
อันนี้ให้
กูเพิ่งรู้ เอานี่อะไร
โอแผ่นเสียง อะ
เอ้า
<laughs> เป็นการตายที่ตลกว่ะ
มันเป็นการตายที่อุบาทมากก็คือมันจะให้แผ่นเสียงเรามาแล้วเราก็กดจึ๊กแค่นี้ตาย
ใช่
อะไรวะ
นี่จุดไฟตายไหม
เนี่ย อันนี้จะได้อ๋อจุดน่าจะจุดไฟนะครับผมนะ
ใช่ เผาตัวเองตาย
เอออย่าลืมเรามาจุดไอ้มากดตรงนี้หลายๆครั้งมันจะได้แบบ นะโอโดมันมันเอาด่านอะไรไปพี่ไม่ได้พี่บอกขอยากๆไงขอแบบในประเทศไทยไม่มีผ่านอ่ะม่อนให้มาแบบด่านเนี้ยโอโดม่อนดูถูกพี่อ่ะม่อนนะ
ย่าง <laughs> โอ้ยได้ใคร
ได้ไข่ ให้มาป้าเหรอโอเค
อ๋อตีหมา ตีหมาให้กัดตาย
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยหมาลุมกัดตายโอ้ย
ใช่
อ่า
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เจ้าหมารังแกเรา โอเคด่านถัดไปก็จะเป็น
อาไอซี
กดอะไรแก้ว
อะไรนะ
ซอมบี้หมูอ่ะ โอ
โอ้ตีแล้วมันจะเรียกพวกมาตีด้วยเนี่ย
้ สวัสดีเพื่อนกูจะเอาชีวิตรอดในนี้ให้ได้
มาแล้วโอ้ย
อย่า
<laughs>
เราจะอะไรดีนะเออ เออโอ้โหดูดิเออ
เรียบ
อะไรวะเนี่ย แต่ละด่านแต่มันแบบ หาวิธีตายได้อุบาทสำหรับเราบ้างแต่สุดท้ายขอหวังไว้สักหน่อยเถอะนะ
ต่อไปคืออะไรนะ
เออขอตายแบบสมลูกผู้ชายอ่ะสมชายชาตรีเข้าใจไหม
<laughs>
เออโอเคดูดิ
อะ
เคสมชายชาตรีจริงๆเลยข้าต้องการฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
thunder
เออ
thunder
เออ
เออถูกฟ้าผ่าตายทุกคน
เรียบร้อย
เราก็ได้ จบเรียบร้อยโดยฟ้าผ่านะครับทุกคนก็ นี่ก็คือสามสิบวิธีการตายของเรานะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับอ่าสามสิบวิธีการตายสำหรับ map นะครับใครที่อยากได้แบบบอกได้เลยว่าไปขอพี่ม่อนนะครับเพราะว่าพี่ก็เป็นคนขอพี่ม่อนอีกทีนึงแล้วกัน <laughs> เน่ง
ฮะ
เป็นไงบ้างวะสำหรับการตายนี้
บางอันก็น่าเบื่อบางอันก็สนุกมาก
อ๋อ พี่ว่าบางอันมันก็อุบาทเกินไปนะเออแบบอย่างอย่างไรนะ
<laughs> โดยเฉพาะปรุงยา
อย่างที่แบบ เออปรุงยาที่แบบโอ้โหเป็นชั่วโมง
<laughs>
คือทุกคนพี่บอกได้เลยนะพี่นั่งปรุงยาแบบโคตรหลายนาทีอ่ะเออ เออนั่งจนแบบหืม เหงื่อเต็มตัวเออโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะสำหรับคลิปนี้ใครที่อยากให้มีคลิปแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับเรื่องปรุงยาใครที่มีผู้รู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะสำหรับคนที่อยากจะรู้เขาจะได้ไปอ่านนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องมานั่งดูคลิปเออให้มันน่าเบื่อนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับผมนะบอกได้เลยว่าคลิปนี้อัดไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะตัดตายเลย
เมื่อย <laughs> บ๊ายบาย